แขกรับเชิญพิเศษ
เรามีใครแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่มีคนนี้
ก็จะไม่มีกินสวยๆ ก็จะมี activity ที่เราจะไปทำกันอีเวนต์เนี้ยเกสเป็นคนอยากไปตั้งแต่แรก
มาแล้ว
อะค่ะต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพวกเรากินสวยๆ
โกรา
วันนี้นะคะพิเศษมากๆก็คือ เรามีเรามีใครแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญพิเศษ
ใช
พิเศษซึ่งถ้า
ค่ะ
่
ไม่มีคนนี้
ก็จะไม่มีกินสวยๆของเราสามคนนะคะ
ใช่แล้ว เป็นคนที่อยากให้มามาก เพราะว่าเขาเป็นคนรวมตัวพวกเราสามคน
เป็น Exclusive ว่าทำไมถึงมีเพจนี้มีช่องนี้เกิดขึ้นมา ก็วันนี้เราก็จะมี exclusivetalk ใช่ไหมแล้วก็จะมี
อืม
activity ที่เราจะไปทำกัน ซึ่งเราอยากทำกันมานานมากแล้วอีเวนต์เนี้ยเกสเป็นคนอยากไปตั้งแต่แรก
มาแล้ว
อะค่ะต้อนรับค่ะ เกสมาพร้อมกับของพิเศษมากมาก
เสิร์ฟเสิร์ฟราดหน้าเจ๊อ้อยเจ้าอร่อยนะคะ
โอ้ ยมาพร้อมกับกินสวยๆเลย
อันนี้คือดูดีมากทุกคน ราดหน้าเจ๊อ้อยไม่ได้หาทานง่ายๆนะคะ มาจากสกลนครค่ะ วันนี้ยินดีมากที่ได้มาเป็น guest รายการกินสวยๆ เพราะจริงๆแล้วรายการนี้ควรจะต้องมีฉัน
จริงๆอ่ะเราไม่ได้ชื่อกินสวยๆ จริงๆเราเป็นแก๊ง
อ่า
Powerpuff Girl แล้ว
ใช
ใช่
ซึ่งเขาเป็น
่
professor ของเรา
Professor
ฝากรายการตัวเองหน่อยค่ะรายการตัวเองมีอะไรบ้างคะ
รายการฉันตอนนี้ก็มีสองรายการไงคะก็จริงๆกว่าจะมาเป็นกินสวยๆตอนนั้นนะเราได้
โอเค
อืม
แบบเราได้มาร่วมกันครั้งหนึ่งใช่
อ่า
ช้อ
ไหมที่แบบ
อ่าอ่า
ปปิ้ง
ว่าที่มาเอาก็คือช่องมามี่ชิดจานแม่ก็จะมีรายการกับ Family กับลูกๆ คือรายการมามี่ชิดจันนะคะ กดติดตามกด subscribe ได้นะคะ แล้วก็ในมามี่ชิดจันน่ะก็จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือหลังบ้านพลอย หลังบ้านพลอยที่แบบวันนั้นแก๊ง
อืมอืมอืม
อ่
Powerpuff เขาก็ได้ไป
อืม
า
เป็น guest แขกรับเชิญของแม่
พ่อแม่
และแล้วก็เป็นจุดไอดอลรีวิวคาเฟ่
ไม่แต่ตอนแรกแค่จะไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่
ใช่ใช่
เฉยๆคุณนั่นแหละที่แบบว่าหาทำให้
อ่า หาทำหาทำ แล้วปรากฏว่าเพื่อนติดใจไง เห็นไหมแล้วสามคนก็มารวมตัวกัน
ไม่แต่เออ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ออกมาเป็นกิน
กิน
ใช่
สวยๆ ใช่ไหม
สวย
ใช่ค่ะแต่
คะใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะคะ
ดูย้อนหลังได้ที่ค่ะ
หลังบ้านพลอย อี พี อะไรไม่รู้ที่ไปไปเป็นคาเฟ่เน็ตไอด
มา
ๆแม่
อลอะค่ะ
มี่
ขอแม่
คาเฟ่
เป็นวัยรุ่นหนึ่งวัน
แม่ขอเป็นวัยรุ่นหนึ่งวัน
ใช่
นานทีจะมีเวลาได้ไปฮอป
นางเปิดรายการให้เราแล้วด้วยการกินให้ดูจ้ะ
อร่อยมาก เฮ้ยคือราดหน้าเจ๊อ้อยคือดีจริงค่ะ
โอเค ก็ให้เข้าคอนเซ็ปต์นะคะเราก็จะพูดไปด้วยทานไปด้วยนะคะเราเริ่มด้วยของคาวก่อน
อืม ทานไปด้วยอ่า อืมอร่อยมาก
อืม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 
อ๋อ ต้องชิมค่ะ
หมี่กรอบไม่เหมือนหมี่กรอบที่ร้านหน้าขายทั่วไปด้วยเป็นหมี่กรอบแบบเป็นหมี่บางๆสีขาวอะค่ะแล้วเอาไปทอด
จริง สีขาวอืม อันนี้เขาก็ส่งมาให้เรา ส่งถึงบ้านเลยนะคะ
แต่อันนี้เป็น
มาถึง
แยกมาให้เรียบร้อย
เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเจ๊อ้อยปลื้มชอบคุณพลอยชิดจันทร์มากค่ะก็เลยเป็นแฟนคลับแม่
เป็นแฟนคลับ ที่ที่อะไรรู้ไหม เอฟกระเป๋าแม่ไปเยอะมากต้องกราบขอบพระคุณนะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์
อะไรนะคะ
มี sister
อยากจะได้ใบไหนแแม่สามารถหยิบให้ดูได้นะคะอ่ะ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
เก่ง
มาเข้าเรื่องวันนี้เรามาคุยกันใช่
เอามาเข้าเรื่อง
อ่ะ
ไหมว่าแต่ละคนเจอกันมาได้ยังไง แล้วก็
อืมอืม
อาชีพพลอยชิดจันทร์เนี่ยมันเป็นยัง
มาจากไหน
อื
ไง
อะไรอย่างเงี้ย
exclusive
เออ
ม
มาก
ก็
ใครรู้จักมานานที่สุด
คุณยุ้ย
ว่าคน
ๆคน
ค่ะ
ค่ะ
นี้
อันนี้ฉันค่ะ
นี้
คนนี้นานสุด
ก็อยู่กันมาอยู่กันมาตั้งแต่หญิงล้วนอ่ะเรียนโรงเรียนมาด้วยกัน
รู้จักกันไงคะ
ตั้งแต่ชั้นอะไรอ่ะ
ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เราเริ่มสนิทกันน่าจะประมาณประถม
ไม่แต่จริงๆอ่ะเราก็อยู่เราก็เข้าโรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาลสามป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่เราสนิท
เรยีนานะคะ
อนุบาลสาม
เลยยีนะ
เรยีนาตั้งแต่อนุบาลสามจริงเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลสามนะ
เราเด็ก
ตั้งแต่ยังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
คะ
ไม่แต่เรามาสนิทกันจริงๆจังประมาณมต้นมมหนึ่งป
มหนึ่งปะมหนึ่งมสองอะไรเงี้ย
หกมหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อแค่รู้จักกันเหรอ
เออแต่ที่เราสนิทกันเพราะว่าแบนด์ปะเพราะเราเป็นแบบ
เพราะว่าแบนใช่ใช่ใช่
วงดุริยางค์ของโรงเรียนเดี๋ยว
ใช
ทำอะไร
ไปเดี๋ยว
่
อ่ะ
ไปขุดรูปเก่ามาโชว์ก่อน
แม่เล่นทรอมโบ
นักดนตรีโอ้ my
แต่แต่
น
god
แต่แต่ตี้อ่ะเข้าก่อนแหละหมายถึงว่ายุ้ยอ่ะเป็น
ใช่ใช่ เนี่ยเป็นรุ่นแรกๆเลยเข้าต้อง
อยู่อยู่เข้าตั้งแต่ปอะไรละ
ปสามเลยนางมาทีหลังมาตอนมต้นใช่ใช่ก็เป็น
อืมอื มมหนึ่งมหนึ่ง
ก็เป็นชะนีสวยที่เข้ามาอยู่ในวงดุริยางค์อะเข้าใจ
ตอนนี้สวย
คนนี้เหรอ
ปะคือต้องเข้าใจว่าวงดุริยางค์อะส่วนมากจะเป็นเด็กแบบอาจจะแบบ
ลุยลุยเนาะ
ลุยๆต้องใส่กางเกงนี่ก็จะเป็นแบบชะนีสวยอยู่ดีก็มาสมัครอยู่วงดุริยางค์ทุกคนก็แบบ
อืมอืม อืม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 
โดนหมายตาไหมคะ
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนางเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่อนุบาลสามอะคิดดูดิ
เออเออเออฉันเป็นทุกปีฉันครองตำแหน่งทุก
เออ
อนุบาลสาม
ปีคือแบบว่าโดนบังคับทุกปีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยได้แข่งกีฬาไม่เคยได้วิ่งไม่เคยได้เป็นก่องเชียร์แม่ไม่ได้สัมผัส
ใช่ใช่ใช่ ใช
feeling นั้นเลยแต่ขอบคุณวงแบนด์มากเพราะว่าทำให้แม่แบบ strong ขึ้นอ่ะพอต้องวิ่งรอบสนามแบบรอบสนามเสาธงทุกวันแล้วก็แบบเวลาเราเล่นดนตรีมันแบบได้ใช้แรงเนาะก็เลยเป็นที่มาที่เราแบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
ใช่ กิจกรรม เออเป็นเพื่อนกันมาใช
จุดจุดนั้น
สมัยยังพูดไม่ชัด
่
ทุกวันนี้ก็คือเป็นผู้จัดการเขาด้วยไปเป็นผู้จัดการเขาได้ยัง
เออเออ
ใช่
ไงคะ
เขาก็ทำงานของเขาอยู่อะไรเงี้ยแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนมาช่วยทำงานจังเลยอะไรเงี้ยมาช่วยมาช่วยเราแหละแยกร่างไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็เลยแบบว่าไปดึงตัวเขามาจาก
อืมอืม อ่า
ไปจีบวะ
ที่ทำงานเลยจ้ะแบบออกมาช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ก็เป็น
ลงตัวจ้ะพอดี
ก็เป็นโอกาสค่ะก็อยู่มาเนี่ยค่ะกี่ปีแล้วคะ
กี่ปีแล้วว่า
กี่ปีแล้วคะที่เป็นผู้จัดการ
จะหกปีแล้วมั้ง
ก็เห็นงานที่แม่รับรับอยู่ก็คือคนนี้รับให้นะคะทำให้แม่มีงานเยอะขึ้นทุกปีทุกปี
<laughs> ใช่ไหม
คุกกี้อร่อยมากเลยเธอ
เนาะอร่อยเนาะ
อ่าไง
คุกกี้อร่อยมาก
มันหอมมากเลยอะ
คุกกี้ร้านนี้ดีบอกเลย
เนว
Nails Travel
น้องเกิร์ลเนี่ยเราก็เจอกันที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วเจอกันครั้งแรกที่ไหนอ่ะ
รู้จักพี่พลอยอยู่แล้วจากแบบ Dutchy Girl ช่วงนั้นอ่ะเขาเขาเคยแบบถ่ายโฆษณากับพี่คุณนิชคุณอะไรอย่างงี้ช่วงนั้นืเขาก็บูมนิดนึงใช่ไหมเออทุกคน
อ่าฉันเป็น Dutchy Girl แล้วนะจ๊ะ อืม อ มพี่เรนพี่เรนนี่เขาเป็นสายเกาหลีอยู่แล้วเขาเป็นติ่งเกาหลีตั้งแต่อายุเท่าไหร่พูด
จำไม่ได้อะ
ตั้งแต่กระโปรงแดง
อ่าแม่ก็เลยแบบว่าอ่าแบบเป็นติ่งเกาหลีนิดนึงแต่น้องก็คือชอบดูแบบเกาหลีเกาหลีอยู่แล้วใช่ไหม
เออจนวันที่ได้มาเจอกันจริงๆก็คือที่มาเล่นละครของที่บ้านคือที่บ้านเขาเป็นผู้จัดละครใช่ไหมแล้วก็พี่พลอยก็ได้มาเล่นละครของป้า
อือฮึ น้องคือลูกของแม่ก้อยเผื่อใครไม่รู้นะคะแม่ก้อยแม่ก้อยที่เป็นฝาแฝดอ่ะ
ด้วยก้อยค่ะ ใช่ค่ะติดใช่ใช
แม่ก็มีรายการยังโอใช่ไหม
่ตอนนี้แม่มียังโอ Channel ทำด้วยกันกับพ่อด้วยนะคะค่ะ
เออ แต่แม่คือแบบเป็นคนอารมณ์ดีมากถึงได้ลูกออกมาน่ารักแบบนี้อ่ะ
ใช
คือแม่และป้า
่
แม่น่ารักมาก
คือแบบน่ารักมากจริงคุณพ่อก็น่ารักคือบ้านนี้แบบน่ารักหมดเลยแล้วน้องก็คือแบบทำงานตั้งแต่เด็กๆมาช่วยแม่ออกกองตลอดอะไร
อืม
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ทำเหอะตอนนั้นแค่ไปแบบคือก็เป็นเด็กที่แบบโตในกองอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็เวลาไปกองก็แบบก็ก็ไป
เงี้ย เออ
ด้วยไปด้วยอ่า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 
ด้วยไปพ่อแม่พาไปด้วยอยู่แล้วแล้วช่วงนั้นเอออยู่กองก็ไม่รู้จะอยู่ใคร
เออ เออ
อ่า
เราเราวัยใกล้กันสุดเราเราวัยใกล้เคียงกันสุด
อ่ะ เอ๊ะอันนี้ก็หดลงไปนะจ๊ะ
เพราะเพราะคนอื่นคนอื่นเขาก็จะเป็นแบบรุ่นใหญ่เป็นแบบพี่เบนซ์เป็นพี่
อืม
เออ
ก้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออช่วง ดูซีรีส์ไงเกาหลีไง
อ่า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 
เออแล้วก็จะมีช่วงที่พี่เขาว่าง
ก็จะนั่งดูซีรีส์อยู่ในกองเออ
นั่งดูซีรีส์กันอยู่ในกอง
แล้วเราก็เป็นพี่สาวน้องสาวกันเรามีความแบบเออเป็นพี่สาวน้องสาวเมื่อก่อนนะแบบว่า
เออ เออใช่โตโรแมนติกกันมาก
เมื่อก่อนมีวัน Sister Day อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
เออแล้วช่วงนั้นเป็นคนที่แบบเวลาทำของขวัญจะชอบ handmade มาก
เออเออนางจะคิกขู่มุ้งมิงมาก
เวลาเขียนการ์ดก็จะแบบเหมือนเขียนเรียงความ เหมือนหยิบมาเหมือนกันนะจริง
จริงป่ะ
เขามีของมาด้วย
ในกระเป๋า
ที่ฉันเขียนเหรอ
ก่อนออกจากบ้านแบบเฮ้ยเห็นพอดีก็เลยว่าจะหยิบ
ลืมเอามาเ
จริงป่ะ
มาจำได้ปะ
ลย
ว้ายดูส
อันนี้ตั้งแต่ที่กองเลยอ่ะ
ิ น้องเกิร์ลบวกพี่พลอย
อันนี้คนเขียนให้น้อง
บีชบีชว้าว let's fun นะจ๊ะทำไมฉันเป็นคนมุ้งมิ้งแบบนี้ you you took this for me
ก็คือถ่ายรูปให้เขาตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนทุกวันนี้ก็ยังถ่าย
นั้น อ่าตอนนี้ก็มาวิ่งถ่ายอัน
ให้
อันนี้ยังเป็นลุคสมัยแบบมห้า
นั้น
น้องประม
อยู่
เออเออใช่ใช่นี่ลุกมห้า
สมัยแบบ
าณ
ลุกเพิ่งเพิ่งกันคิ้วเพิ่งกันคิ้วใหม่
ใส แล้วก็ผมก็จะเป็นแบบปัด
ประมาณมต้น
ๆเลยแบบว่า
อยู่ด้วยกันมาใช่
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
จริงๆทุกคนมาเจอกันเพราะว่าพี่พลอยนี่แหละ
ใช่ใช่ใช
เออใช่
่
ทุกคนเป็นเพื่อนรักของพลอยแล้วพลอยก็นำเพื่อนรักของพลอยมาเจอกันแล้วทุกคนก็กลายไปเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่เราก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
และทุกคนตอนนี้ก็สนิทกันมากของพลอยไปแล้ว
ปาท่องโก๋การบินไทยนะ
ไทย
ขายขายไม่ได้
คะ
อ่า
กินเลยเดี๋ยวตรงเนี้ย
พักเบรกนะคะพักเบรกกินก่อนนะคะ
พักเบรกปาท่องโก๋การบินไทยค่ะ
พักเบรกโฆษณานะคะ
อ่ะว่าแล้วก็มาถึงเพื่อนวิวว่าเราอ่ะเจอกันที่มหาลัยใช่
เออเออจำได้
ใช่ค่ะมสว
ไหม มสวตั้งแต่เรามาเรียนที่อ่ะกรุงเทพใช่ควร
อืมตั้งแต่เราเจอเธอครั้งแรกคือ
อือหือ
สอบตรงเนาะ
อ่าใช่ใช่
สมัยยังไม่สอบตรงอะค่ะทุกคน
ตอนแรกยังไม่รู้จัก
ตอนนั้นยังไม่รู้จักเธอเลยว่าแบบเออพลอยชิดจันทร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เป็นสายแบบรู้ว่าคนนี้เป็นใครหรือ
คือใคร
อืมอืมเธอก็เรียนอยู่
อะไรเงี้ยเพราะว่าวันวันมัวแต่วาดรูปไง
นี่เขาเป็นสายแบบวาดรูป
วาดรูป เจอเธอครั้งแรกคือถือตุ๊กตาหมี ใส่ชุดนักเรียนถือตุ๊กตาหมีแบบผู้หญิงคนนี้มันใครวะ
คิวคิว
เดินในมหาลัยเดินถือตุ๊กตาหมี
ใช่ถือถือไปถือมาแบบตอนแรกคือว่าแบบทำไมเขาต้องถือตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ
อืมทุกคนคิดว่าอินนี่แบบอินนี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
แบบ เออแบบทำไมแบลอ่ะแบบทำไมแบลอย่างนั้นอ๋อเขาสอบเขามาสอบ
อื มอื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 ม
ทำไมเราต้องเอาตุ๊กตาหมีไปสอบด้วยอะ
คือเหมือนตอนนั้นน่ะคณะศิลปกรรมการแสดงเนี่ยเวลาเขาจะสอบแบบสอบตรงเข้ามาเขาต้องให้เราแบบมาโชว์ acting อ่ะมาสอบ
acting เนาะ
acting ว่างั้นเถอะซึ่งเราต้องคิดเรื่องมาเองคิดมาเองว่าเราจะจะมาเล่นอะไรอะไรเงี้ยก็คือเวลาเข้าห้องสอบปุ๊บแล้วเราก็แบบ
คุยกับหมี
คุยกับหมีเธอวันนี้กินข้าวหรือยังอืมหรออืมวันนี้นะเราไปเรียนมาแบบมีความสุขมากเลยวันนี้เล่นเป็นผีบ้าเลยแล้วเสร็จสักพักก็แบบก็แบบ
อ๋อ
ทำไมเธอไม่พูดกับเราอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเธอทำนิสัยแบบนี้อ่ะ ทำไมเธอเปลี่ยนไปเธอไม่รักเราเลยแล้วก็โยนหมีทิ้งแบบ
เล่นเป็นคนบ้าเหรอ
อ๋อเขาเป็น
เออเล่นแบบคนบ้าเบาๆเป็น
อ๋อเล่นเป็นคนบ้า
อ๋อเขาเป็น
คนเพี้ยน
เป็นคนเพี้ยน
prop
ส่วนวิวก็จะถนัดแบบงานออกแบบงานวาดรูปซึ่งทำให้นางทำขนมเก๋มาก
อ่า
ทำขนมเก่งด้วยนะคะ
ร้าน
ร้านคิกิเวกช็อปกับ Coco Pops Club นะ
อร่อยมากใครยังไม่ได้สั่งต้องไปสั่งนะคะ
นะ
ทำเอง
จุ๊บจุ๊บ
เออ
everything ไม่ว่าใช้อาชีพ
คนถามกันเยอะว่าแบบอะไรอาชีพพระจันทร์นี่คือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คนแบบว่าโอ๊ยอาชีพนี้อาชีพที่ใฝ่ฝันแต่ว่าจริงๆแล้วเออแค่แฮชแท็กอาชีพน้องพลอยชิดจันทร์ก็พอแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> มันไม่ง่ายนะคือเขาต้องเป็นคนที่แบบต้องเป็นคนที่สตรองแล้วก็หาทำได้ตลอดเวลาแล้วก็ใช้เวลาที่แบบ
อืม ไม่เขาใช้เวลาให้มีประโยชน์มากที่สุด
ทุก
ช้คำนี้ได้เลยอ่ะ
อืม
เออเออจริง
อืมคือเขาจะไม่ปล่อยไม่ปล่อยเว้นว่างอะค่ะแบบว่ามีเวลานิดนึงก็ขอเฮ้ยเธอเอาวันนี้มาใส่ได้ไหมเพิ่มเข้ามาได้ไหมมีคุยงานแทรกได้ไหมหรือว่าแบบนัด
เวลาคุ้มค่า
เออแทรกคิวเก่ง
สัมภาษณ์งานก็คือแทรกเมื่อก่อนคือข้าวกลางวันคือมายังไงก็เหลือกลับไปอย่างนั้นไม่เคยกินหมดรับโทรศัพท์ตลอดจนปาเธอ move ละเพราะว่าต้องไปอีกงานอีกที่หนึ่งนางก็จะไม่ได้กินข้าว
เราต้องคอยป้อน
เออเออเออ
ใช่ใช่เมื่อก่อนก็
บอกเลย
เออ
คือจะมีแบบมี moment ป้อนสมัย
<laughs>
ป้อนตลอด
ก่อนนะแต่ปี
เออเออเออ
เออเออเออ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าก็เริ่มแบบอ่ะงานที่เป็นแบบบริษัทมันก็มันก็
อืม
trade ออกไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเดิมคือนางก็ไปเอาอย่างอื่นมาทำแทนค่ะเพราะนางก็จะแบบไม่ได้
เออ <laughs>
ไม่คือเป็นคนอย่างนี้แล้วไงเป็นคนดีที่เป็นแบบนิสัย
ฉัน ใช่เป็นคนรู้สึก
เจ้าแม่
อย่างนี้
ว่า
โปรเจกต์เบาๆแล้ว
อยู่แล้ว
เออเออ
ก็แบบ แล้วก็ชอบทำอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
นั่นแหละอยู่ว่างๆไม่ได้อะเป็นอะไรไม่รู้อะ
แต่มันเป็น inspire อย่างหนึ่งนะอ่ะอันนี้ยอมรับว่ามันเป็น
ใช่
inspire ให้ทุกๆคนรู้สึกว่า
เออ
ใช่
ทุกคนต้องทำเหมือนแบบกินสวยๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปแค่คาเฟ่เพื่อไปกินเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมันไม่มันไม่เกิดอะไรกับชีวิตพวกเราเราก็มองว่าเฮ้ยเราทำรายการกันไหมทำเพจกันไหมเพื่อให้มันแบบเออเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับพวกเราทุกๆคนได้
มันน้อยไปแล้ว มันน้อยไปแล้ว อืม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 
ก็ดีก็เราเราก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนดีขึ้นหรือเพื่อนดีเพื่อน happy เราก็ดีใจแหละจริงตอนนี้ก็เริ่มคนอาจจะมองว่าแบบเออดูแบบสวยงามอาจจะดูในภาพที่แบบ
อ่ะให้เล่าอาชีพตัวเอง
อืม
อ่ะหรืออา feed ไอ จีหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูว่าแบบ
อ่ะเออคือมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วสบายมันไม่ใช่อย่างนั้นอะ
อืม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 อื
เออเออมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะ
เออ
ม
เราแบบเราก็ทำเราก็นู่นนี่นั่นของเราอะไรเงี้ยก็อย่างว่านั่นแหละเป็นคนใช้เวลาคุ้มค่าก็ได้เรียนรู้อะไรที่ทำ
เออ
อืมอืม
แล้วมันไม่ work ก็จบไปอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรแล้วมันจะดีจะ
อ่าใช่
success หมดอะไรเงี้ยเนาะบางอย่างเราทำแล้วแบบไม่
อืมอืมอืม
work ก็ไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์หรือเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็ดีที่ได้ทำอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็อยากให้มองที่แบบว่าการ manage ชีวิต
ให้เป็นเออใช่ให้เป็น inspire มากกว่าว่าแบบ
อืม เป็นไอดอลในเรื่องของการ working woman
ใช่การทำงานการ work life balance เพราะเขาก็แบบดูแลที่บ้านเขาได้แบบครบนะลูกๆก็แบบ
เออเก่งมากต้องยกนิ้วให้
คือนางก็ spend time กับลูกนางจริงๆแล้วก็งานนาง
อืม
จริง
ก็แบบจัดเต็มจริงๆอ่ะมีอีกอย่างเดี๋ยวนะคือนี่ค่ะครัวซองซึ่ง
จริงนะคะ อ๋อพักเบรก
ครัวซองร้าน
ร้านนี้
โฆษณาแป๊บหนึ่ง
นี้เหรอเคน
ถ้าเป็นโฆษณาเ
อะค่ะ
สอ
ดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ move แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ late อันนี้นะคะเคนครัวซองนะคะตอนนี้ดังมากแล้วก็
ชิมค่ะ
ยังไม่ได้เคยกิน
อร่อยมากด้วยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้รส plain มา
วันนี้เรามีมาสามอย่างนะคะรสอะไรบ้าง
อันนั้นเป็นมีช็อกโกแลตมีอัลมอนด์แล้วก็เป็น
อัลมอนด์
orange something อ่ะจำจำไม่ได้ plain ตอนนี้คือหาซื้อไม่ได้ค่ะ
ไม่เคยกินเลย
อืมอร่อยอ่ะเพื่อน
อืมอร่อยเนาะ
อร่อย
จริงๆเราควรจะอุ่นมันนิดนึงนะคะแต่ว่า
ช็อกโกแลต
เราไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอก
เรารีบอร่อยมากใช่แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะทำ
ออกแล้ว
ไปทำอะไรกัน
อะไรกันบ้างนะคะวันนี้
โอเคไปกันเลย
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราวากันมาอยู่ที่ร้าน
เกนมานะคะ
ค่ะ ซึ่งอยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าป่ะค่ะวันนี้เราจะมา
อันนี้เราก็ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเลือกรูปกันว่าวันนี้เราจะวาดอะไรซึ่งแต่ละวันนะคะเขาก็จะมีรูป
เขาแจก ใช่
fix แต่ละวันมาแต่ว่าเราอะเลือกรูปที่เราอยากวาดได้อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
เขาก็จะมีคนสอนให้
เพราะฉะนั้นต้องเลือกรูปที่มันมีเอ่อมีตำนานนิดนึงมีเรื่องราวนิดนึง
เราเลือกได้หรือยังคะ
ก็นั่นแหละ
อีกชั่วโมงนึงก็ยังเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือดิฉันเป็นคนที่คิดมาจากบ้านแล้วว่าจะเอาอะไรคิดมาเป็นเดือนว่าจะเอารูป
แล้วพอมาถึงหน้างานก็จะเปลี่ยนใจซะงั้น แล้วตอนนี้กลับไปที่ช้อยเดิม จริงๆที่เสียเวลาเลือกไปทั้งหมดอะไม่ต้องเลือกแล้วนะ <laughs> มันคือรูปเดิมที่เลือกมา
โอเควันนี้เราไปกันทั้งวันมากเลยเป็นยังไงบ้างคะ
เออ สภาพดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณนี่เราเออ
ตั้งแต่แบบเก้าโมงว่า
ใช่แล้วนี่เราไลฟ์เพิ่งเสร็จค่ะห้าทุ่มกว่าแล
คือ้เริ่มไลฟ์ตั้งแต่แบบหนึ่งทุ่มอะ
ว อืมก็สี่ชั่วโมงเต็มๆอืม
ห้าทุ่มจะครึ่งด้วยนะไม่ใช่ห้าทุ่มปกติเนื่องจากว่าพี่พี่วิวเขาต้องกลับไปก่อนเราก็เลยต้องปิดคลิปกันสองคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ยังไงก็ฝาก channel ด้วยนะคะกินสวยๆ Go Around นะคะ
ก็เรา
Go Around แบบง่วงมาก
เรามีทั้งเพจเรามีทั้ง YouTube นะอย่าลืมไป subscribe ตามดูคลิปของเราด้วย
วันนี้เราคงต้องรีบไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ยุ้ยก็เช้าไปนอนเถอะ
ไปนอนกันใช่อาบน้ำนอนเถอะบายบายนะเจอกันคลิปหน้าบายค่ะ
โอเคบ๊ายบาย เจอกัน บาย